ผู้เลี้ยงกุ้งนะครับวันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้รับผลกระทบอย่างมากมายมหาศาลเพราะอะไรครับเพราะตลาดกลางส่งออกใหญ่ของ ประเทศไทยก็คือ ตลาดกลางค้ากุ้งที่มหาชัยวันนี้ถูกปิดตัวลงเรียบร้อยแล้วครับ ครับจากสถานการณ์โควิด ทำให้หลายอาชีพประสบผลกระทบ หลายธุรกิจต้องปิดตัวลงและที่ อย่างหนึ่งก็คือ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับวันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้รับผลกระทบอย่างมากมายมหาศาลเพราะอะไรครับเพราะตลาดกลางส่งออกใหญ่ของ ประเทศไทยก็คือ ตลาดกลางค้ากุ้งที่มหาชัยวันนี้ถูกปิดตัวลงเรียบร้อยแล้วครับเพราะนั้น ทำอย่างไร ให้พวกเขาอยู่รอดได้ทำอย่างไรให้อาชีพเขาดำเนินต่อไปได้เพราะนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง จึงต้องหันมาหาวิธีช่วยเหลือตัวเองอย่างน้องที่ยืนอยู่ข้างผมเนี่ยจริงๆแล้วแกจบปริญญาตรีแล้วก็แกก็มีอาชีพนู่นนี่ทำแต่วันนี้ ก็ต้องกลับมาช่วยพ่อแม่เพราะว่า ทำยังไงให้ให้ธุรกิจของเขาไปต่อได้ก็ด้วยการที่เฮ้ยขายกุ้ง ส่งตรงเองอะไรเองมากมายวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ไฟแรงแล้วก็มีความมุ่งมุ่งมั่นในการทำงานมาก แนะนำตัวหน่อยนี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ชื่อดีมนะคะ ปัจจุบันนะคะก็มีอาชีพงานอดิเรกคืองานสักคิ้วนะคะ แล้วก็ขายออนไลน์ทั่วไปนะคะจน
เฮ้ยได้ข่าวว่าจบปริญญาตรีด้วยไม่ใช่เหรอ
จบค่ะจบเพิ่งจบมาเมื่อปีที่แล้วนี้
นี่นะครับนี่ อะไรเนี่ย
อาหารกุ้งค่ะ
เลี้ยงกุ้งเอง
เลี้ยงเองด้วยค่ะ
ขายกุ้งเอง
ขายเองค่ะ
ว้าวเฮ้ยนี่นะครับนี่ดูเด็กรุ่นใหม่นะครับหน้าตาก็พอได้อยู่นะครับแต่วันนี้ เลี้ยงกุ้งเองขายกุ้งเองเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการเลี้ยงกุ้งของน้องดีมว่าทำอย่างไรแล้วก็การเอากุ้ง ในบ่อไปขายต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับดีมบ่อฟางขนาดนี้เลี้ยงคนเดียวเหรอ
เลี้ยงสองคนค่ะ
ฮะ
เลี้ยงสองคนกับพี่สาวค่ะ
เลี้ยงสองคนกับพี่สาวไม่มีลูกน้องช่วยเลยเหรอ
ค่ะ มีค่ะแต่ก็มีลูกน้องแค่สองคนค่ะ
อ๋อ เฮ้ยแล้วกุ้งที่ที่เราเห็นนี่เป็นเป็นกุ้งน้ำเค็มน้ำจืดเป็นกุ้งอะไรอ่ะที่เราที่เราเลี้ยงเนี่ย
ตอนนี้ที่ฟาร์มที่บ้านเลี้ยงกุ้งน้ำจืดค่ะ
เลี้ยงกุ้งน้ำจืดอ่าก็ก็คือไม่ต้องใช้น้ำเค็มมาผสม
ค่ะ ไม่ต้องเลยเลี้ยงน้ำธรรมชาติธรรมดาเลยค่ะ
ก้ำกามหรือกุ้งขาวอะ
ก้ามกรามค่ะ
ก้ำกามเหรออ๋อก้ำกามมันมันเป็นกุ้งน้ำจืดอยู่แล้วครับเพราะนั้นก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรซับซ้อนใช่ไหมน้องดีม
ซอฟๆค่ะ สบายๆ เลี้ยงชิวๆ
นี่ เลี้ยงแบบชิวๆให้ขั้นตอนการเลี้ยงมันต้องทำไงมั่งเวลานี้ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณสักห้าโมงเย็น
ค่ะ ก็มีหน้าที่ดูยอนะคะ ว่าอาหารกุ้งเหลือไหม และต้องให้อาหารเท่าไหร่
อ๋อไอ้ให้ให้งั้นสาธิตสาธิตสาธิตให้ดูหน่อยสาธิตดูหน่อย
เช็คยอดู ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือเราเราจะยกยอ
ค่ะ อันนี้คือยกยอ เราจะสุ่มดูนะคะ ว่าอาหารกุ้งเหลือเยอะไหม
เวิร์บ
ถ้าเกิดว่าอ่ะอันนั้นมีตัวกุ้ง ถ้าเกิดว่าอาหารกุ้งเหลือเยอะก็คือเราก็จะงดอาหารไปก่อน
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าอาหารกุ้งหมดเนี่ยแปลว่ากุ้งกินอาหารดีเราก็ให้ต่อได้เลย
อ่า ให้ ให้ให้เอาเข้าไปดูที่มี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 อะไรมั่ง
อันนี้จะเป็นกุ้งนะคะ <laughs> บ่อนี้หอยจะเยอะนะคะ ก็ อ่าอย่างเช่นยอเนี้ยนะคะ อาหารหมด แต่อันนี้หอยจะเยอะ อันนี้ที่เราเห็นอันนี้ตัวนี้จะเป็นกุ้งโกนะคะ อันนี้เราจะได้กุ้งโกติดยอขึ้นมา
กุ้งโกก็ กุ้งโกคือกุ้งที่มันไม่โต
ใช่ค่ะ คือกุ้งกล้ามใหญ่อะค่ะ คือกุ้งที่มันเนื้อน้อยกล้ามใหญ่นะคะเขาจะเรียกกุ้งโก
อ๋อ พวกพวกนี้ก็คือจะจะไม่โต
ใช่ค่ะนี่เขาจะหนีบ
กินอาหารกินอาหารเราฟรีแต่มันจะไม่โต
<laughs> ใช่ค่ะ
เฮ้ยดีมไอเนี่ยนะแม่งกุ้งเต้นกุ้งเต้นดูดินี่กุ้งเต้นนะ
ใช่ค่ะกุ้งเต้น อันนี้เราเรียกกุ้งนานะคะ
เออเออ
อ่าบ่อนี้หอยจะเยอะ
นี่นี่มันกินอาหารเกลี้ยงเลยแสดงว่าเฮ้ยกินอาหารดี
กินอาหารดีค่ะ
อ่าอ่าไหนไหนวันวันอาหารโชว์หน่อย
อ่า วิธีการ
นี่ครับดูนะครับดูนี่เป็นไงครับนี่ท่าทางพอใช้ได้นะครับนี่
ค่ะ วิธีการหว่านอาหารนะคะ เราก็จะเราจะกะนะคะ ว่าสมมุติถ้าอย่างบ่อเนี้ยให้อาหารห้าโล
อ่า
เราจะกะก็คือเราจะหว่านยังไงให้ห้าโลเนี้ยหมด ในขณะที่เราเดินให้ทั่วรอบบ่อให้ให้ให้เสมอ
แล้วบ่อ อ่า
ค่ะ
เฮ้ยทำไมบ่อเบ้อเร่อเลยเลี้ยงห้าโลใช้อาหารห้าโล
อันนี้แล้วแต่ที่เราจะ เอ่อลงกุ้งน้อยหรือกุ้งเยอะ
พี่เอาง่ายๆผมได้ยินมาว่าเออ น้องดีมเนี่ยแกเลี้ยงกุ้งแบบว่าบางๆแบบบางๆแบบไม่ต้องเครียดครับก็คือ
ปล่อยบาง ค่ะแบบปล่อยบางเลี้ยงชิวๆค่ะ
ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องลงทุนเยอะ
ค่ะ
พอเลี้ยงบางๆอาหารไม่จำเป็นต้องเยอะกุ้งโตเร็วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ save ต้นทุนด้วย
save ต้นทุนด้วย
อ่ะอ่ะไหนไหนโชว์การหว่านนี่
ค่ะ แล้วก็จะตักนะคะ
นี่นะครับ มันจะหว่านเป็นแหละครับท่านผู้ชม ว้า นี่นะครับโอ้ท่าทางทะมัดทะแมงมากเลยครับน้องดีม นี่นะครับนี่นะครับ ว้า อุ้ยเกือบชนนะครับดีแต่ผมเห็นนะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ครับ
ให้ก็ให้ชิวๆค่ะ ไม่ต้องไปเน้นมันมาก
ไม่ต้องไปเน้นมากใช่ไหม
ค่ะให้สบายๆ ไม่ต้องไปเครียด ถ้าเราเครียดกุ้งก็จะเครียดตามไปด้วยค่ะ
โอ้เขาบอกว่าเราอย่าไปเครียดเพราะถ้าเราเครียดแล้วเดี๋ยวกุ้งเครียดตามเฮ้ยร้องเพลงให้กุ้งฟังได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
บุญนำพาหรือวาสนาน้อมนำ
ตรงมุมเนี้ยเราก็จะไม่ให้นะคะ เพราะว่ากุ้งจะไม่เข้า เขาจะไม่เข้ามากินตรงมุมบ่อ
ตามมุมนี่มันจะไม่เข้ามากิน
ไม่เข้าเราต้องเว้นไป
ว้าเออ เฮ้ยโควิดมาถ้าเราเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสโควิดก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้
ทำไม่ได้ค่ะ
นี่น้องดีมบอกว่าโควิดมาเนี่ยเราก็เอาวิกฤตให้เป็นโอกาสโควิดทำอะไรเราไม่ได้นะครับวันนี้
เราต้อง
ส่งแพใหญ่ไม่ได้ เราก็มาขายเองเพราะว่าเรามีสื่ออยู่ในมือใช่ไหมน้องดีม
ใช่ค่ะ
ไหนลองสาธิตที่ว่าเวลาขายแล้วแล้วใช้สื่อออนไลน์เนี่ยมันมันทำไงวะทำไง
ค่ะเทคนิคนะคะเราก็จะหาข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าพื้นที่ไหนที่เขาไม่เลี้ยงกุ้งกุ้งกันเราจะเน้นขายไปที่พื้นที่จังหวัดนั้นที่เขาหากุ้งกินกันค่อนข้างยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงผมว่าเด็กรุ่นใหม่แล้วแม่งคิดเป็น
เทคนิค ค่ะ
มันจะ search หากลุ่มเป้าหมายก่อนอันดับแรกเลยคือ
ค่ะ
จุดตรงไหนที่ไม่สามารถเลี้ยงกุ้งได้เพราะนั้นเขาต้องไม่เคยกินกุ้งแน่นอน
ค่ะ ใช่เขาจะหากุ้งกินกันค่อนข้างยาก
เออ อ่าอ่าอ่าแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงเฮ้ยเจอจุดแล้วเจอเป้าหมายแล้ว
ค่ะ เราก็ ก็อย่างเช่นภาคเหนือนะคะเชียงใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีจะไม่เลี้ยงกุ้งกันเราก็จะเข้าไปที่เพจนะคะกินเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่หรือว่ากินเที่ยวเพจกินเที่ยวต่างๆของจังหวัดที่ไม่ค่อยมีกุ้งขายกันนะคะแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มก่อน
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วเราก็ถ่ายภาพกุ้งตัวใหญ่สวยๆนะคะแล้วก็ โพสต์โพสต์ในเพจจังหวัดต่างๆอะค่ะ แล้วก็โพสต์ราคาไปเลยว่าเป็นราคาปากบ่อเราขายเองโดยตรงไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางก็ถ่ายรูปใบรับรองจากกรมประมงให้เขาดูด้วยว่ากุ้งของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
นี่ เป็นไงครับนี่ อ่าอ่า
เพจกินเที่ยวสุพรรณบุรีนะคะก็
กินเที่ยวสุพรรณบุรี
เราก็จะใช้เพจนี้นะคะ
โอ้โหนี่บานเลยนี่หว่าหลายกลุ่มมากเลยนะ
เพจกินเที่ยวสุพรรณบุรีนี่นะคะ
อ่าอ่า
อันนี้เราก็จะโพสเราก็จะโพสเข้าไปเลยนะคะกดสร้างโพสเราก็จะเลือกรูปนะคะ เน้นตัวใหญ่เนี่ย ลงรูปกุ้งบนกิโลไปเลยนะคะลงให้เห็นกันไปเลยว่าถ้าเกิดเราจะส่งต่างจังหวัดใช่ไหมคะเราก็จะลงการเห็นไปเลยว่าเราส่งจริงออเดอร์เยอะการแพ็คการลำเลียงขึ้นการสต็อกของที่บ้านนะคะลงรายละเอียดข้อมูลรูปมีเท่าไหร่ถ่ายถ่ายมุมสวยๆนะคะแล้วก็ลงไปเลย
เอา อ่าอ่า อ๋อ
อย่างเช่นนี้นะคะแล้วเราก็จะพิมพ์โพสต์เลยนะคะอันนี้อย่างเช่นข้อความที่เราสามารถบางทีนะคะเราคิดแคปชั่น
อืม
คิดแคปชั่นแล้วเราก็อาจจะโน้ตไว้นะคะ โน้ตไว้คิดแคปชั่นโน้ตไว้เราก็กดคัดลอกมาได้เลยนะคะ
อ๋อนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่เราคิดไว้แล้วไม่ต้องอ๋อ
คิดไว้แล้วตอนเวลาว่างๆเวลาเราอารมณ์ดีๆอะค่ะหัวหัวแล่นแล้วเราคิดแคปชั่นไว้เราก็เก็บไว้
โอ้ต้อง โอ้โอ้โอ้ อ๋อ
พอถึงเราก็กดแล้วก็
ไหนไหนลองอ่านแคปชั่นให้ฟังนี่
โพสต์ได้เลยนะคะ
อ่านแคปชั่นให้ฟังหน่อยดิอ่า
อย่างเช่นราคาวันนี้อันนี้ต้องเปลี่ยนวันที่ก่อนนะคะ
อ่าอ่า
ราคาวันนี้วันที่ห้าอย่างเช่นนี้นะคะฟาร์มกุ้งเจวันดีเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานมีใบรับประกันฟาร์มจากกรมประมงปลอดโควิดแน่นอนค่ะ
อืม อ่า อืม อืม อ่า
แล้วก็บอกราคาบอกไซส์ที่ชัดเจนแล้วก็ต้องชัวร์ด้วยนะคะว่ากุ้งเราเนี่ยจะเป็นไซส์ไหนราคาไหน
ข้อสำคัญข้อสำคัญนี่ข้อสำคัญคือเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราเราไม่หลอกลวงลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไซส์ใหญ่ต้องเป็นไซส์ใหญ่เลยเจ็ดตัวโลต้องเป็นเจ็ดตัวโลห้าตัวโลต้องเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้คือหัวใจหลักสำคัญเลยนะคะ
นี่นะครับน้องดีบอกหัวใจหลักสำคัญเลยก็คือนะครับเราต้องไม่เอาเปรียบลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราต้องมีความจริงใจกับลูกค้า
ใช่ค่ะ
เออและถามจริงวันหนึ่งออเดอร์เฉพาะออนไลน์เนี่ยเคยสูงสุดเท่าไหร่
เฉพาะออนไลน์อย่างเดียวนะคะสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยโลค่ะ
โอ้สี่ร้อยห้าร้อยโลเฮ้ยเอออันนี้
ค่ะ คือสามารถจับวิทย์บ่อแห้งได้หมดเลยและขายออนไลน์หมดภายในวันเดียวค่ะ
สุดยอดมาก
ไม่ต้องง้อไม่ต้องง้อแพ
สุดยอดมาก
กุ้งที่สมุทรสาครแล้วค่ะ
นี่นะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับวันนี้เราต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับวันนี้โควิดมาเล่นงานเราเราต้องหาทางออกให้กับตัวตัวเราเองให้ได้เอ่ออย่างน้องดีมนี่วันนี้น้องดีมพูดให้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยถึงเราไปขายที่ตลาดกลางไม่ได้แต่เราก็ต้องมีวิธีในการที่เราจะเอาตัวรอด
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยนะครับนี่นะครับ
เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
นี่ครับเกิดว่ามีคนสนใจอยากเลี้ยงกุ้งแล้วอยากได้ข้อมูลอยากอยากอยากให้ดีมอธิบายจะติดต่อได้ไงวะ
ยินดีเลยค่ะ ก็สามารถนะคะเข้ามาที่เพจฟาร์มกุ้งเจวันดี แล้วก็สามารถทักข้อความมา inbox มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ
นี่นะครับครับท้ายนี้นะครับก็ ขอฝากท่านผู้บริโภคด้วยว่ากุ้งนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยที่วันนี้คุณทานกุ้งแล้วคุณก็สามารถช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทำให้เขาสามารถดำเนินอาชีพดำเนินชีวิตของพวกเขาต่อไปได้นะครับนะครับอยากฝากทุกท่านเลยว่าวันนี้เรามากินกุ้งกัน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ